ครับ กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมว่าที่ร้อยตรีวงศ์สยามเพ็งพานิชภักดีครับ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่รัฐบาลได้มาแถลงนโยบายให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งมีความตั้งใจรอ แล้วก็วันนี้ก็ได้ฟังท่านนายก ผมก็ได้นั่งฟังตั้งแต่เช้า ตามคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แจกไปก่อนล่วงหน้าแล้ว ท่านประธานครับ วันนี้นะครับ ตามคำแถลงของท่านนายก กว้างเป็นทะเลเลยครับ หาที่จบไม่ได้เลย ตัวชี้วัดไม่มี จะทำยังไง พรรคร่วมรัฐบาลได้หาเสียงเอาไว้ จะตั้งสสรในการประชุมครม.นัดแรก ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันอังคารวันพรุ่งนี้ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าท่านจะมาตอบในรัฐสภาแห่งนี้ ว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไร ตั้งสสรอย่างไร กำหนดขอบเขตหมวดหนึ่งหมวดสองว่าด้วยพระมหากษัตริย์อย่างไร ผมไม่ติดใจครับมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาก็จะยุติบทบาทในอีกสิบเดือนข้างหน้านี้แล้ว ท่านประธานครับ วันนี้ผมอ่านในร่างแล้วก็ได้ศึกษา แสดงให้เห็นว่าทั้งรัฐบาลเก่าและรัฐบาลใหม่ ที่ได้ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลมานี้นะครับ เข้าใจและเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชน ในหน้า สิบสอง ครับ มีคำว่ารัฐสวัสดิการ รัฐบาลให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมของคนทุกกลุ่ม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมด้วยรัฐสวัสดิการ คำคำนี้ครับ เป็นคำคำที่พี่น้องประชาชนชื่นใจ ว่าประชาชนนั้นจะได้รับสวัสดิการโดยเท่าเทียมกัน วันนี้ท่านหาเสียงมาครับ หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่อายุสิบหกขึ้นไป ก็ยังไม่ได้ชี้แจงในสภาแห่งนี้หวังว่าจะได้รับคำตอบจากท่าน อายุสิบห้ากินข้าวหรือเปล่าครับ ทำไมไม่ได้ อายุสิบสามทำไมไม่ได้ แล้วมันจะเท่าเทียมกันได้ยังไงครับ วันนี้ท่านบอกว่าท่านจะมีสวัสดิการ โดยรัฐหรือว่ารัฐสวัสดิการ ตามมาตราสี่ครับ ของรัฐธรรมนูญ ศักดิ์ศรีความมนุษย์ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเป็นสิทธิของบุคคล โดยเท่าเทียมกัน ท่านประธานครับผมเห็นด้วยครับ และก็อยากจะสนับสนุนรัฐสวัสดิการ เรียนฟรีถึงปริญญาตรี ให้มันฟรีจริงๆ น้ำ ไฟฟ้า สิทธิขั้นพื้นฐาน ผมเชื่อครับประชาชน ให้ความเห็นชอบ โครงการที่ดีสามสิบบาทรักษาทุกโรค ประชาชนทุกคนได้สิทธิ์ครับ วันนี้นะครับรัฐบาลมีมาตลอดครับ ไฟฟ้า ใช้ได้กี่หน่วยสามสิบหน่วยห้าสิบหน่วย ฟรี วันนี้ไม่ฟรีมาสามเดือนแล้วครับ ทำไมครับ วันนี้ท่านแถลงนโยบายรัฐบาลเป็นวันแรกกลับไปคิดครับว่ามันจะต้อง ฟรีกี่หน่วย อยู่สองคนตายายมาข้าวลูกหนึ่งพัดลมตัวหนึ่ง เขาจนครับวันนี้เลขขึ้นทะเบียนสิบสี่ล้าน สิทธิขั้นพื้นฐานของครอบครัวจะต้องได้รับครับ เวลาค่า เอฟ ที ทำไมไปบวกครับ วันนี้จะให้เขาสักแปดสิบหน่วยได้ไหมฟรีอ่ะ อยู่สองคนตายาย ลูกเต้ามาทำงานในกรุงเทพในเมืองใหญ่ สองคนตายายเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่กับบ้าน ได้สามร้อยห้าสามร้อยบาทห้าร้อยบาทต้องมาจ่ายค่าไฟ ก็อยากจะกราบเรียนท่านประธานนะครับว่าเวลาห้านาที ก็นำเสนออยากให้มันเป็นจริง ไฟฟ้าฟรีกี่หน่วยประปาฟรีกี่หน่วย เขาจะได้ต้มไข่ขายได้ต้มไก่ขายได้ จะได้ไม่ต้องใช้เตาแก๊ส เป็นต้นทุน เขาจะได้เริ่มต้น ที่จะทำมาหากินเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างดีครับ กราบเรียนท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับ